สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะเรียนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะคะ พบกับครูเกศเช่นเดิมค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง การเจริญเติบโตของมนุษย์นะคะ ก่อนอื่นที่เราจะทำการเรียนนะคะ เรามาฝึกเขียนคำยากกันก่อนค่ะ คำที่หนึ่ง ร่างกาย คำที่สอง มนุษย์ คำที่สาม เติบโต คำที่สี่ เหมาะสม คำที่ห้า รูปร่าง เอาละค่ะนักเรียน เมื่อเสร็จแล้ว เราไปตรวจเช็คกันค่ะ คำที่หนึ่ง ร่างกาย สอง มนุษย์ สาม เติบโต สี่ เหมาะสม ห้า รูปร่าง ค่ะ หน่วยที่หนึ่งนะคะ การเจริญเติบโตของมนุษย์ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถอธิบายการเจริญเติบโตของร่างกายได้ถูกต้อง สอง นักเรียนสามารถยกตัวอย่างการเจริญเติบโตของร่างกายได้ถูกต้อง ค่ะ ลักษณะและการเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์เรานะคะนักเรียน เมื่อเจริญเติบโตขึ้น ร่างกายของมนุษย์จะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามเพศและวัย ทำให้มีลักษณะรูปร่าง น้ำหนัก และส่วนสูง แตกต่างกันดังนี้ค่ะ หนึ่งจุดหนึ่ง ลักษณะรูปร่างนะคะ เมื่อเจริญเติบโตขึ้น คนเราจะมีรูปร่างเปลี่ยนไปตามเพศและวัย ทำให้เกิดความแตกต่างกัน เช่น เด็กจะตัวเล็กกว่าผู้ใหญ่ นอกจากเพศและวัยที่ทำให้รูปร่างแตกต่างกันแล้ว การถ่ายทอดลักษณะจากพ่อแม่สู่ลูกก็มีส่วนสำคัญ ทำให้คนเรามีลักษณะรูปร่างแตกต่างกัน จากภาพนะคะนักเรียนจะเป็นการเจริญเติบโตนะคะของวัยทารก จนกระทั่งถึงวัยสูงอายุเลยค่ะนักเรียน รูปร่างนะคะจากรูปก็จะแตกต่างตามวัย เป็นเด็กก็จะตัวเล็กถูกไหมคะ เมื่อโตขึ้นมาหน่อย ร่างกายเราก็จะเจริญเติบโตขึ้น จนถึงช่วงวัยผู้ใหญ่ และสุดท้ายก็จะแก่และเหี่ยวลงค่ะ อยู่ในวัยผู้สูงอายุนั่นเอง หนึ่งจุดสอง น้ำหนักตัวนะคะ เมื่อทารกเจริญเติบโตขึ้น ร่างกายจะมีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น ในวัยเดียวกัน โดยส่วนใหญ่เพศชายจะมีน้ำหนักมากกว่าเพศหญิง นอกจากนี้ การปฏิบัติตนก็มีส่วนต่อน้ำหนักตัว เช่น คนที่รับประทานอาหารที่มีไขมันสูง หรือของหวานเป็นประจำ จะมีน้ำหนักตัวหรืออ้วน คนที่เบื่ออาหาร รับประทานอาหารได้น้อย จะมีน้ำหนักตัวน้อยหรือผอม ซึ่งเราสามารถทราบน้ำหนักของตนเองได้โดยการชั่งน้ำหนักค่ะ ค่ะ จากรูปจะเป็นการชั่งน้ำหนักที่ทำให้ทราบการเจริญเติบโตของร่างกายนะคะ หนึ่งจุดสาม ส่วนสูงค่ะนักเรียน ร่างกายของเราจะสูงขึ้นตามวัย และเริ่มคงที่เมื่อถึงวัยผู้ใหญ่ ในวัยเดียวกัน โดยส่วนใหญ่เพศชายจะมีส่วนสูงมากกว่าเพศหญิง ซึ่งนอกจากเพศและวัยแล้วนะคะ ส่วนสูงของพ่อแม่ก็มีผลต่อส่วนสูงของลูก เพราะหากพ่อแม่ตัวสูง ลูกก็จะมีโอกาสที่ตัวจะสูง แต่สิ่งสำคัญที่ช่วยให้เราตัวสูงขึ้นคือ การออกกำลังกายที่เหมาะสมและสม่ำเสมอ การรับประทานอาหาร อาหารที่มีประโยชน์ เช่น ไข่ นม ปลาตัวเล็ก ผักต่างๆ ซึ่งเราสามารถทราบส่วนสูงของตนเองได้ โดยการวัดส่วนสูงค่ะ จากรูปนะคะ การวัดส่วนสูงทำให้เราทราบการเจริญเติบโตของร่างกายค่ะ สอง ลักษณะและการเจริญเติบโตของเด็กวัยเรียน เด็กวัยเรียนคือช่วงอายุ หกถึงสิบสอง ปี จะมีลักษณะการเจริญเติบโตดังนี้ค่ะ ลักษณะของเด็กหญิงและเด็กผู้ชายในวัยนะคะ สองจุดหนึ่ง ลักษณะรูปร่าง ช่วง หกถึงเก้า ปี เด็กชายและเด็กหญิงจะมีลักษณะรูปร่างไม่แตกต่างกันมากนัก เมื่อเข้าสู่ช่วง เก้าถึงสิบสอง ปี ทั้งเด็กชายและเด็กหญิงจะมีลักษณะทางเพศที่ชัดเจนขึ้น เด็กหญิงเริ่มมีหน้าอกใหญ่ขึ้น เอวเล็กลง สะโพกผาย ส่วนเด็กชายจะมีกล้ามเนื้อแข็งแรง ไหล่กว้างขึ้น และส่วนใหญ่เด็กหญิงจะตัวโตกว่าเด็กชายค่ะ สองจุดสอง น้ำหนักและส่วนสูง อายุ หกถึงเก้า ปี เด็กชายจะมีน้ำหนักและส่วนสูงมากกว่าเด็กหญิง เมื่ออายุ เก้าถึงสิบสอง ปี เด็กหญิงจะมีน้ำหนักและส่วนสูงมากกว่าเด็กชาย จากลักษณะรูปร่างและการเจริญเติบโตดังกล่าว ทำให้เด็กวัยเรียนมีความคล่องแคล่วว่องไว ชอบเคลื่อนไหว ไม่ชอบอยู่นิ่ง ชอบการพูดคุยและการเล่นกับกลุ่มเพื่อน การเปรียบเทียบการเจริญเติบโตของตนเองกับเกณฑ์มาตรฐาน การเจริญเติบโตของร่างกาย ตรวจสอบได้โดยการชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูง แล้วนำไปเปรียบเทียบตามเกณฑ์มาตรฐาน ซึ่งจะทำให้ทราบว่าเรามีการเจริญเติบโตเป็นไปตามวัยหรือไม่ ค่ะ การชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงทำให้เราทราบถึงการเจริญเติบโตของร่างกายค่ะนักเรียน สามจุดหนึ่ง การชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูง หนึ่ง การใช้เครื่องชั่งน้ำหนักและเครื่องวัดส่วนสูงที่ได้มาตรฐาน และควรใช้เครื่องชั่งน้ำหนักและเครื่องวัดส่วนสูงเครื่องเดียวกันทุกครั้ง เพื่อให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน สอง การชั่งน้ำหนักให้ยืนตัวตรง วางเท้าบนเครื่องชั่งให้เต็มเท้า โดยไม่สวมรองเท้า และไม่ใส่สิ่งของที่มีน้ำหนักไว้ในกระเป๋าเสื้อผ้า เพื่อให้เพื่อนอ่านค่าน้ำหนักที่ชั่งได้จากด้านบนในแนวตรงและบันทึกไว้ สาม การวัดส่วนสูง ต้องยืนตัวตรง ศีรษะหลังสะโพก และส้นเท้าชิดผนัง หรือแถบวัดส่วนสูง ไม่เงยหน้าหรือก้มหน้า เลื่อนไม้วัดระดับจนชิดส่วนบนของศีรษะในลักษณะขนานกับพื้น ให้เพื่อนอ่านค่าส่วนสูงที่วัดได้และจดบันทึกไว้ นักเรียนคะ วันนี้ครูเก๋มีแบบฝึกหัดมาฝากทั้งหมด ห้า ข้อค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อที่สอง ข้อที่สาม ข้อที่สี่ ข้อที่ห้า และเมื่อทำเสร็จแล้ว ให้นักเรียนส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวของครูเก๋นะคะ ครูเก๋จะทำการตรวจให้และส่งกลับให้นักเรียน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ